วงในเฟิร์มเอง คู่รักบันเทิงไม่ได้เตียงหัก ที่แท้แค่งอนกัน มาดามกุ๊งกิ๊งมาสแตนบายแล้วจ้า กับเรื่องราวของคนบันเทิง วันนี้เป็นเรื่องของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งของวงการบันเทิง เป็นคู่ที่รักกันมาก เหมาะสมกันทั้งหน้าตาฐานะและความโรแมนติก แต่ช่วงหลังต่างคนต่างทำงานหนัก จนบานปลายไปถึงความน้อยใจกัน สถานะตอนนี้คือไม่ได้มีเกลียดหรือหย่ากัน ซึ่งฝ่ายหญิงมีปมในใจกับสามีมานานแล้ว พอถูกละเลยความรู้สึกบ่อยๆ ก็ทำให้น้อยใจจนไม่อยากพูด และเกิดง้องอนกันเรื่อยๆ จนวันหนึ่งฝ่ายชายพูดขึ้นมาว่า จะงอนอะไรนักหนา แต่ฝ่ายหญิงบอกเปล่า ฝ่ายชายก็ทำตัวชิวใส่ไปนอนอย่างสบายใจ ตรงนี้วงในเล่าว่า บทสรุปทั้งคู่ยังไม่เลิกรา ไม่ได้แยกห้องนอนกัน แถมตอนนี้ก็ดีกันแล้วด้วย โดยฝ่ายชายก็จะพยายามปรับตัว เรื่องราวดังกล่าวจะเป็นของคู่ไหนกันนั้น ติดตามดูต่อไปค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ